สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิก FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับ และก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับคลิปนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการ รีวิวสินค้านำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมือหนึ่งมือสองที่ร้านพิเนตรครับ 7 นาฬิกากับอีก20 นาทีนะครับเช้าประจำวัน วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่24 เดือน มีนาคม 2568 นะครับคลิปนี้ผมจะพามาชมในส่วนของไมค์ลอยนะครับมีเข้ามาอยู่2รุ่นนะครับสำหรับสินค้าเข้ามาเมื่อวานนะครับวันนี้ก็เลยขออนุญาตหยิบยกมารีวิวให้กับ พี่ๆสมาชิก ทาง YouTube ได้รับชมกันนะครับไมค์ลอยมีอยู่2แบรนด์2รุ่นนะครับตัวแรกนะครับจะเป็นในส่วนของแบรนด์ทาดานะครับ X300 นะครับตัวนี้2เสานะครับอุปกรณ์ครบนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาไมค์ลอยมือ2สภาพเยี่ยมๆนะครับหัวไมค์จะออกสีขาวๆหน่อยนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับหรือว่ายังมองหาไมค์ลอยนะครับทาดา X300 ตัวนี้มือหนึ่งราคาอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 4,900 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านไหนที่สนใจมือ2นะครับแต่ใช้งานปกตินะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับใครที่ยังมองหาอยู่นะครับ 2,500 บาทนะครับใช้งานปกติทั้ง2ตัวนะครับไมค์ลอยออกปกตินะครับขึ้นก็จะประมาณนี้นะครับท่านที่ยังมองหาไมค์ลอยมือ2นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับใช้งานปกตินะครับสำหรับตัวนี้ผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นเป็นขึ้น700นะครับตัวนี้ขึ้น700 709นะครับ 789.200นะครับสำหรับตัวนี้ท่านที่ยังมองหาอยู่ก็ inbox เข้ามาได้นะครับ X300 นะครับขึ้นดีนะครับสำหรับแบรนด์ทาดานะครับราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับค่าส่งก็บวกอีก100 บาทนะครับเป็น 2,600 บาทรวมจัดส่งให้นะครับท่านที่ยังมองหาสอบถามเข้ามาได้นะครับไมค์ลอยลูกไม้สองเสานะครับตัวนี้ ไม้สองเสานะครับตัวนี้ในส่วนของไม้รุ่นนี้จะไม่มีตัวย้ายเสามานะครับจะไม่มีตัวย้ายเสามาด้านนอกนะครับเพื่อเวลาเราติดใส่แหลกจะไม่มีมานะครับสำหรับตัวนี้ ไม่มีมาให้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ไม่มีมาให้เลยนะครับท่านไหนที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ095-224-6497นะครับและก็ 087-421-7464นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของช่องทาง LINE นะครับติดต่อทาง LINE ก็เบอร์ผมนะครับ087-421-7464นะครับมี volume ให้นะครับผม2ตัวนะครับซีรีส์นะครับตัวจูนไมค์นะครับ จูนสัญญาณนะครับผมครบนะครับผมถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Bose Audio Technics นะครับเป็นไมค์ลอยอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ นิยมใช้กันเลยนะครับ4เสานะครับตัวนี้มีตัวย้ายเสามาครบนะครับด้านในนะครับผม ตัวด้านในนะครับ เดี๋ยวนะครับผมดูให้ว่ามีมาหรือเปล่าอ๋อตัวนี้ไม่มีมานะครับตัวย้ายเสาไม่มีมานะครับแต่มีหูตัวนี้จะมีตัวย้ายเสามาอยู่นะครับ ดูลูกไมค์นะครับ ลูกไมค์ก็จะประมาณนี้ตัวนี้ก็ใช้งานปกติเหมือนกันนะครับ4เสานะครับสำหรับใครที่ยังมองหา ไมค์ลอย เสียงดีๆนะครับเสียง สุดยอดเลยนะครับตัวนี้ เอาไว้ใช้งานสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะของใหม่น่าจะเป็นประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับถ้าผิดพลาดประการใดครับขออภัยด้วยนะครับน่าจะประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับสำหรับไมค์ลอยก่อนนะครับตัวนี้รุ่นนี้นะครับหัวเป็นหัว SM นะครับ หัวสีขาวนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกไมค์นะครับ แต่ตัวย้ายเสาไม่มีมานะครับแต่เสามีมาให้ครบ นะครับตัวนี้ 3,500 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับใช้งานปกติทั้ง2ตัวนะครับเสียงดีมากนะครับสำหรับตัวนี้ชอบตัวไหนแบรนด์ไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตนะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าอื่นนะครับเป็น mix นะ <coughs> ครับผม mix Soundbase นะครับตัวนี้ MGP 6X ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับใครที่ยังมองหาอยู่นะครับ 3,200 บาทนะครับรวมจัดส่งให้นะครับ Signature 10 นะครับเหลือมี1ตัวนะครับตัวนี้ Signature 10 ตัวนี้ผมได้ลง YouTube ไปแล้วนะครับใครที่ยังมองหา mix นะครับ mix ดิจิตอล Soundcraft Signature 10 นะครับตัวนี้สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทนะครับแล้วก็จะเป็น mix Light 1604นะครับตัวนี้ 12,000 บาทนะครับสภาพใหม่นะพร้อมกล่องครบนะครับสำหรับ คอร์สสำหรับ mix นะครับผม mix Light 1604นะครับตัวนี้ก็ใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นดอกลำโพงนะครับตัวนี้ดอกลำโพง เป็นแม่เหล็กนีโอนะ PA นะครับตัวนี้600 วัตต์นะครับใครที่ยังมองหาดอกลำโพงแม่เหล็กนีโอมีเข้ามาอยู่2ดอกนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้จะ ติดหมวกมาแล้วนะครับผ่านการ ติดหมวกมานะครับตัวนี้ ซ่อมมาแล้วนะครับ ขายถูกๆนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ Power Amp ที่เข้ามาใหม่ก็จะมีตัวหน้าลายนะครับใครที่ยังมองหา NPE หน้าลายเอาไว้ ขับฮอนนะครับ เสียงตามสายนะครับตัวนี้เป็นรุ่นLDA นะครับ LDA 550 นะครับผมตัวนี้550 วัตต์นะครับ ใหม่ๆนะครับสวยๆตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับ Royal นะครับ Royal ตัวจะเป็น กำลังวัตต์จะอยู่ที่730นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่า เป็นวัตต์หรือว่า <coughs> เป็นรุ่นนะครับ Royal จะมีอยู่1ตัวนะครับ NPE มีอยู่1ตัวนะครับ550นะครับสอบถามเข้ามาได้ครับแล้วจะเป็น NPE นะครับเป็นตัวนี้จะเป็นตัว600นะครับ MFC 600นะครับตัวนี้นะครับผมนี่ก็ใช้งานปกติเหมือนกันนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ C306 ก็ยังอยู่นะครับ 13,000 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับในส่วนของ mix ดิจิตอล XL18 1ตัวนะครับตัวนี้อยู่ที่ 17,000 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับบอสเทคนะครับ3,600 RMS นะครับ มีอยู่1ตัวนะครับตัวนี้เป็นรุ่น2ฟิลนะครับรุ่น2ฟิลนะครับผมอันนี้ราคาอยู่ที่ 17,500 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเช้านี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับมีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะอัปเดตให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้าครับไม่ว่าจะเป็นตู้ sub bass นะครับ sub bass 18 นิ้วแบรนด์ร้านนะครับตัวนี้ <coughs> แบรนด์ร้านเป็นสูตรเทอร์โบ ที่จริงมีทั้งเทอร์โบแล้วก็ BB นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปนะครับผมตัวนี้เทอร์โบนะครับใบละ 2,700 บาทนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของ F Horn นะครับ F Horn ช่างอิด ตัวนี้ใบละ 2,700 เหมือนกันนะครับ BV จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ BV มีไม่เยอะนะครับมีประมาณ10กว่าใบนะครับสำหรับ BV เหลือไม่เยอะแล้วใครที่ยังมองหาตู้ sub bass 18 นิ้ว BV นะครับของแบรนด์ร้านนะครับ PN Audio นะครับผมสนใจสอบถามเขาได้นะครับตะแกรงฉีกนะครับด้านข้างจะเป็นสลักแบรนด์ร้านนะครับสวยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นขอบเหล็กนะครับขอบเหล็กไม้อัด20มิลแท้นะครับขนาดกว้าง7 57 ลึก 80 สูง 80 นะครับตัวนี้กว้าง 57สูง 80 ลึก 80 นะครับจากด้านหน้าไปถึงด้านหลังนะครับ80 เซนติเมตรนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมตู้ 15 นิ้วนะครับแบรนด์ร้านนะครับ ตู้ 15 นิ้วตัวนี้ เป็นสูตรตู้หน้าเปิด 15 นิ้ว sub bass นะครับไม้อัดแท้นะครับตัวนี้ ไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับตะแกรง หกเหลี่ยมนะครับมีฟิลเตอร์ให้ครบนะครับผมตัวนี้ผมใส่ดอกโชว์ไว้นะครับเผื่อท่านไหนที่มาฟังน้ำเสียงได้นะครับตัวนี้ใบละ 1,750 บาทนะครับใบละ 1,750 บาทมีเว้าเสียบให้ด้วยนะครับเราเสียบด้านบนนะครับเพื่อจะต่อตู้PS ขึ้นไปนะครับใครที่ยังมองหาอยู่นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตู้เปล่านะครับของใหม่นะครับตัวนี้ตู้เปล่าของใหม่ใบละ 1,750 บาทครับด้านหลังนะครับผม ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นเพจนะครับผม นี่เพจเบคอนครบนะครับ ใครที่ยังมองหาตู้ sub bass 15 นิ้วสูตรมาตินนะครับตู้หน้าเปิดนะครับเสียงนุ่มๆนะครับร้องคาราโอเกะช่วงสงกรานต์ก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ เรามีบริการจัดส่งให้นะครับผมจัดส่งขนส่งเอกชนนะครับหรือว่าอยู่ใกล้ๆก็วิ่งไปส่งได้นะครับ สนใจก็ 095-224-6497 และก็ 087-421-7464 ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ครับสำหรับ EP นี้มีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะอัปเดตให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ